กลับวันนี้ก็เป็นวันที่คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือว่าประชาชนที่จะมาใช้รถใช้ราขับรถขับราในเขตกรุงเทพมหานคร จะต้องปฏิบัติตามประกาศของเจ้าพนักงานจราจรคือกองบัญชาการตำรวจนครบาล เรื่องของการใช้ความเร็วรถ อันนี้ทุกคนจะต้องรู้นะครับเพราะถือว่าผิดกฎหมาย คือกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นเขามีการประกาศเรื่องการจำกัดความเร็วรถแต่ประชาชนยังงง หลายคนเนี่ยครับถามผมว่างงงงกับประกาศอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันงงตรงไหนคือประกาศเรื่องความเร็วรถนี่นะ นะ มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะความจริงเขามีประกาศมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่วันที่หกธันวาแต่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีผลนับถัดก็คือวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นวันนี้ต้องเริ่มปฏิบัติ คือถ้าใครเขตขับรถในเขตพระราชฐานนะรอบๆเขตพระราชฐานถ้าจะเอากันง่ายๆคือบริเวณรอบๆสนามหลวง นะจะมีถนนสิบเส้น นะที่ห้ามใช้ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและห้ามใช้เสียง นอกจากนี้ในถนนอื่นๆในเขตกรุงเทพมหานครนะครับจะต้องใช้ความเร็วรถได้ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเว้นถนนอยู่สิบสามเส้น นะเส้นแรกก็คือถนนวิภาวดีรังสิตก็คือผ่านสนามบินดอนเมืองนั่นแหละ นะเส้นที่สองก็คือบางนาตราดไปชลบุรี เส้นที่สามคือถนนศรีนครินทร์ศรีนครินทร์ก็ไปตัดเส้นบางนา นะครับจากบางกะปิไปประมาณนั้นเส้นที่สี่คือถนนถนนพหลโยธินอันนี้เป็นถนนสายเก่าที่คู่ขนานกับวิภาวดีนะเส้นที่ห้าคือถนนรามอินทราก็คือเนี่ยจากแถววิภาวดีแยกออกมาทางมีนบุรี นะเส้นที่หกคือถนนราชพฤกษ์โน่นไปทางวงแหวนตะวันตกนะเส้นที่เจ็ดคือถนนบรมราชชนนีอันนี้ก็จะเส้นไปนครปฐม เส้นที่แปดคือกัลปพฤกษ์นะก็เส้นแถววงแหวนตะวันตกนั่นแหละครับนะเส้นที่เก้าคือถนนร่มเกล้านะไปฝั่งซีกตะวันออกหน่อยๆนะสิบคือถนนสุวินทวงศ์ นะสิบเอ็ดคือถนนแจ้งวัฒนะสุวินทวงศ์ก็ไปฉะเชิงเทรา แจ้งวัฒนะก็ผ่านศูนย์ราชการจากปากเกร็ดลงมานะครับแล้วก็ถนนพระรามสามนู่นไปเรียบๆแม่น้ำเจ้าพระยา นะแล้วก็สิบสามนะก็คือถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่ ทั้งสิบสามเส้นนี้สามารถใช้ความเร็วเกินกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ อันนี้แหละคือผมงง หรือประชาชนถามผมเยอะ งงตรงนี้แหละครับ งงไอ้ตรงที่ว่า นะ ในบรรดาสิบสามเส้นที่ได้รับการยกเว้นเนี่ยสรุปแล้วขับเร็วได้เท่าไหร่ คือเกินหกสิบไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะเป็นข้อยกเว้นเนี่ยสายอื่นไม่เกินหกสิบแต่สิบสามสายนี่เกินหกสิบถามว่าการเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเกินขนาดไหนอันที่ประชาชนก็ถามนะครับ นะฮะมันเกินขนาดไหนแสดงว่าเกินโดยไม่มีข้อจำกัดเลยใช่ไหม เออ ก็น่าคิดนะครับเพราะคุณไปประกาศแบบนี้อันนี้ประกาศแล้วงงจึงเป็นหน้าที่ของ ตำรวจนครบาล นะครับจะต้องอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจครับ ว่าว่าเกินเกินได้ขนาดไหนเพราะถ้าเขียนแบบนี้ นะในฐานะมุมนักกฎหมายอย่างผมอ่านผมก็ยังงงนะ ว่าสรุปแล้วผมขับเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใช่ไหม เพราะปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการอนุโลมคือหมายความว่าถ้าขับ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรก็ไม่ต้องรับใบสั่ง แต่ถ้าเกินจะเจอใบสั่งนะส่งมาถึงบ้านแต่คราวนี้เมื่อมีประกาศแบบนี้ นะก็แสดงว่าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือไม่ เพราะคุณไปยกเว้นบอกว่าถ้าสิบสามสายนี้แล้วเกินหกสิบได้ ถูกไหมล่ะในประกาศนะผมดูจากประกาศ แล้วในขณะเดียวกันในประกาศเนี่ยครับเขามีข้อยกเว้นอีกสองข้อก็คือนะไม่บังคับใช้กรณีประกาศเรื่องความเร็วรถเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนั้นก็เป็นเรื่องความเร็วรถในเขตมาตรฐานเช่นเดียวกันซึ่งมีอยู่แปดเส้น กับ เรื่องจำกัดความเร็วรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องเขตพระราชฐานและห้ามใช้เสียงเช่นเดียวกัน นะซึ่งไม่ได้จำกัดในเรื่องของความเร็วรถอื่นๆในเขตพื้นที่อื่น นะครับจึงเป็นปัญหาและงงกัน นะครับงงกันครับจากนี้ไปถ้าเกิดประชาชนขับรถในสิบสามเส้นนี้ ด้วยความเร็วเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่าคุณปรับเขาได้ไหม ถ้าดูตามประกาศเนี่ย เออ ก็ปรับไม่ได้นะเขาขับเกินได้นะเขาก็สามารถขับความเร็วเกินกว่า หรือว่าพอดีกับความสามารถของการขับแต่ละคนได้หรือเปล่า ถูกไหมล่ะหรือว่า นะเรื่องความเร็วรถ ในเพดานสูงนั้นยังต้องเป็นไปตามพรบจราจรทางบก นะพูดง่ายๆเนี่ยเราขับเส้นต่างๆเนี่ยสูงสุดก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเปล่า หรือเปล่า นะครับต้องชัดครับต้องชัดแต่ผมก็พยายามจะแปลความนะแปลความช่วยว่าเอาละอ่านกฎหมายผมก็เข้าใจอย่างท่านเหมือนกันว่างง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะมันก็ควรจะไม่เกินกรอบตามพระราชบัญญัติเดิม นะข้อจำกัดเดิมนะเรื่องความเร็วเดิม นะแต่ปัญหามันอีกอะ ตัวประกาศเนี่ยนะครับ ด้านไปเขียนอีกนะครับบอกว่าถ้าประกาศใดข้อบังคับใดที่มาขัดแย้งกับประกาศนี้ นะก็ให้ใช้ตามประกาศนี้เอาสรุปแล้วเอายังไงกันแน่ เอายังไงกันแน่อันนี้ต้องชัดนะครับต้องชัดนะไม่ชัดไม่ได้ไม่ชัดเป็นปัญหาแล้วเกิดประชาชนถูกจับ นะเรื่องจราจรเรื่องการขับเรื่องความเร็ว คุณจะทำยังไงคราวนี้ นะครับไปปรับเขาก็ไม่ไม่ได้อะเขามีข้อโต้แย้งว่าคุณประกาศแบบนี้ใจเขาเข้าใจได้ยังไงเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจึงเป็นหน้าที่ของ เจ้าพนักงานจราจรหรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านเข้าใจแล้วแต่ประชาชนยังไม่เข้าใจ ต้องออกมาอธิบายให้ชัด หรือถ้ามันเขียนยังไม่ชัดก็ไปแก้ใหม่เสียให้มันชัด นะครับอย่างเช่นเขียนว่าในบรรดาสิบสามเส้นเนี่ยเมื่อกี้บอกว่ายกเว้นถนนสิบสามเส้นนี้แต่ทั้งนี้คุณต้องเขียนไปด้วย นะสิบสามเส้นนี้คือที่พูดไปเมื่อกี้แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน นะกฎหมายตามพรบจราจรทางบก ก็ต้องเขียนให้ชัด นะไม่ใช่เขียนเองแล้วเข้าใจเองแล้วประชาชนไม่เข้าใจ และสุดท้ายก็ไปปรับไปดำเนินคดีกับประชาชนอันนี้ถือว่ามีความเป็นธรรม นะครับก็ฝากไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลแม้ท่านจะเข้าใจแต่ประชาชนหลายคนยังงง ผมเองก็ยังงงเอางี้กว่าถ้าจะแปลความกันจริงๆนะอ่าและจริงๆก็ยังงงอยู่แต่ก็พยายามจะแปลความให้เป็นประโยชน์นั่นแหละต่อสาธารณะ นะครับพยายามจะเข้าใจอะพูดง่ายๆอะแต่ว่าความเข้าใจกับข้อกฎหมายคนละเรื่องกันกฎหมายต้องเป็นกฎหมายประกาศต้องเป็นประกาศบังคับต้องเป็นบังคับไม่ใช่เอาความเข้าใจเข้ามาใช้แล้วมีอีกสักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนที่เขาไม่เข้าใจ นะครับท่านจะต้องอธิบายครับวันนี้เลยรีบออกมาบอกกันนะท่านใดที่ใช้รถใช้ราในเขตกรุงเทพมหานคร นะเขามีประกาศใหม่แล้วเรื่องความเร็วรถท่านต้องศึกษาด้วยนะครับเสียดายครับตอนนี้เงินก็ยังไม่ค่อยจะมีนะเศรษฐกิจก็กำลังจะฟื้น นะค่าปรับแต่ละทุกบาททุกสตางค์ก็มีความหมายสำหรับพวกเราก็ไม่ควรจะไปเสียค่าปรับแต่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องให้ความกระจ่างอย่าให้ประชาชนงงนะครับอ้าวจำนงไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ